ฮะ ทุกคนอยู่ไหนกันอ่ะคุณเจมส์
เหงา
เจ้าของห้องหลุดเจ้าของห้องหลุดเว้ยแล้วก็ role มัน reset ทันทีเลยโอ้โห
อ้าว
เออไง
role คนในห้องหลุดนะ ตอนนี้จะมีแค่ห่านกับเป็ดนะทุกคน
แน่ๆควรแน่ๆเลย
Back to the basic ใช่ Back to the basic ห่านกับเป็ด เจ้าของห้องหลุด
คุณKUROเน็ตหลุด
ใช่เจ้าของห้องหลุด
เจ้าของห้องหลุดไปแล้ว
Among Us
Among Us แบบ basic
อ๋อไง
เอาล่ะ
ไม่เข้าหรอก
เรา back to the basic แล้วเราก็ต้องเล่นแบบ basic โหวตคนที่คนเกลียดครับ
อ๋อได้เลย
เฮ้ยถ้าอย่างนั้น
back to the basic ยังไงล่ะ
หลุดเลยนะ
เดี๋ยวถ้าเป็น
โซมินพูดงี้มึงหลุดเลยนะ
มีฆาตกรกี่คน
ไม่รู้อะ
สองคน
สองคนจริงอะเราเกลียดใครเราต้องโหวตคนนั้นนะ
ไอ้กู
อ๋อไม่หรอสามคน
ไอ้กูเกลียดมึงโหวตมึงแม่งทำไมอะ บ้านป่าเมืองเรียนกลับคืนสู่เป็ดห่านธรรมดา เจมส์โหวตดิเจมส์
คอมมอน
เอาหรอกตามนัวกันเองนี่แหละ
ชัดเลยโหวตในพี่เย้โหวตกูแน่ๆอาริกา
เดี๋ยว
อาริกา มีคนแค้นคุณอ่ะมีคนแค้นคุณ
เดี๋ยว
เป็นผู้ถูกเลือก
ทำไมอาริกาถึงโดน
นี่ไง
เพราะอาริกาไม่ทำช่อง
ไปโดน
เราไม่เชื่อยูทูบใช่ เกม
ฮะ
ทำอะไรอ่ะเราอยากให้เกมนี้จบเร็วไหมคุณไปกดกิ่งกันไปจะได้จบเร็วๆจะได้โหวตกันให้จบๆไป
ได้
ไปเราไปโหวตกันไหมเราไปโหวตกิ่งกันไหมเราจะได้นี่จะได้จบเร็วๆกันไปกดกระดิ่งกัน เออนั่นแหละดีมาก มาโหวตคนที่เกลียดครับโหวตคนที่เกลียดครับ โหวตเล่นโหวตดีกว่า เน้นโหวตดีกว่าจะได้จบเร็วๆ เออเอางี้ดิคุณมันจะได้เร็วๆมันจะได้ไวๆไง จะได้ไปเพิ่มโลไงอย่างนี้มันยังไม่สะใจ
เลยเหรอ
เออเอาอย่างนี้เลยใครเกลียดใครเกลียดใครโหวตเลย
เอาเลยเอาเลย
เนี่ยเกลียดใครโหวตเลยเออเอางี้เลย
ผม
เกลียดตัวเอง
เกลียดใคร
ก็โหวตเลยเอง
ผมจะถามอีกครั้งเอางี้เลยเหรอเจ
เอางี้เลยเอางี้ เอางี้เลยเหรอ
ตามกระเบื้องตามกาไก่
โหวตกูมาเลยมา โหวตมาเลย
เกลียดใครก็โหวตคนนั้น
โซมินเหรอ
โอ้โห ตามกระเบื้องตามกาไก่ไปแล้ว
เอานะทุกคนโหวตกันนะโหวตกันเกลียดใครก็โหวตนะ เกลียดใครไม่ชอบที่หน้าใครก็โหวตกันเลยนะ
เกมเนี้ยหาดที่ตายไม่ทำ
โหวตกันคุณโหวตโหวตโหวตกดเลย
ขอปากก่อนขอปาก
กดเลย
เดี๋ยวก่อน
กดเลย
อยู่อีก
กดเลย เออนั่นแหละ เอาละ
กูลาต่อไป
โหวตใครต่อครับ
ใครไม่ชอบใครละต่อไปไม่ชอบหน้าใคร ไม่ชอบหน้าใคร
โน่นไงโน่นไง
พูดชื่อมาเลยดีกว่า
พูดชื่อกันมาเลย เกลียดหน้าใครพูดชื่อมาเลย
สีน้ำเงิน
อะไรไม่ต้องเลยเซซุนะแกตัวดีเลย
พี่เยียงพูดชื่อมาเลยดีกว่าพี่เยียง
คุณป้องเราไม่มีความแค้นต่อกัน
พี่เยียงพูดมาเลยดีกว่า
ไม่รู้
นัวใครกันนัวเขาต้อง
โหวตใครก็โหวต ที่แน่ๆเบคุง
นานี้
โอ้โห ความเกลียดกู คนเกลียดกูเยอะจังวะ
เกลียด
เกลียดเยอะจังวะ
ผมไม่ได้โหวตพี่ดูไลฟ์ผมก็
คือดีเลนเราจะเล่นกันอย่างนี้แหละ เราจะเล่นกันอย่างนี้แหละเลน ไปเราไปกันเถอะ หาสักนิดนึง อ้าวสวัสดีสุนัข เอาละ
มึงมาเคลียร์กูดีกว่ามึงป้อง
ทำไมพี่
มึงบอกให้กูทำอะไรเมื่อกี้
มึงก็เกลียด
ผมบอกให้พี่โหวตไงผมบอกให้พี่โหวต
แล้วมึงโหวตกูทำไมป้อง
ผมไม่ได้โหวตพี่ดูไลฟ์ผมเลยก็ได้
ไม่ชอบหน้าใคร
โน่นไง
พูดชื่อมาเลยดีกว่าพูดชื่อมาเลยดีกว่า พูดมาเลย พี่เยียงพูดชื่อมาเลยดีกว่าพี่เยียง
พี่รักแกนะ
แน่ พี่เยียงพูดมาเลยดีกว่า พี่จะทำร้ายน้องนะ
คุณป้อง คุณป้องลาก่อนนะคุณป้อง คุณป้องลาก่อนคุณป้อง
มองแล้วเหรอเนี่ยพี่
ลุมมัน
นี่คือการมองกับเรา ไปแล้วก็โอ๊ยเดี๋ยวกูแดกน้ำก่อน
โอ้ของแข็ง
ไม่ได้เป็น
เดี๋ยวกูท้องคิวแล้ว
เล่นอะไรกันเนี่ย มันก็ ใครยังมีบ้างยังเหลือบ้าง
กูไม่มีแล้วกูหมดแล้ว
เหลือแล้ว
ไอ้นิกกี้
นิกกี้เหลือใช่ไหม
แล้วนะเป็ดเนี่ยบอกรอโหวต
เซซุน่าอยู่ไหนเซซุน่าหาย เซซุน่าหาย เซซุน่าหายเซซุน่าแกไปไหนมา เซซุน่าแกไปไหน
เอาอีกแล้ว
เซซุน่าแกไปไหน
ไม่ผมหนีไม่คุยกับเอไลน์2 ต่อ 2ครับ
โอ้นี่เป็นกัน2 ต่อ 2เป็นกัน2คนปะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่
แล้วต้องไปเป็นกัน2คน คุณรู้กฎของเกมนี้ไม่ใช่เหรอว่าเราต้องวิ่งมาที่แตรเพื่อกดแตรแล้วก็โหวตกันจะมาคุยกันอย่างเดียวไม่ได้
เดี๋ยวก่อน
จะคุยก็มาคุยด้วยกันสิ
เดี๋ยวทุกคน
ไม่ถาม
เดี๋ยวทุกคน
อะไร
เราจะให้พี่ป้องเขาตายเปล่าไปได้เราต้องให้
ต้องให้เขาไปด้วยใช่ จริงด้วย คุณป้องเราจะไปคนเดียวไม่ได้
มาเลยมาเราทุกอย่างแล้วมา เลยกูโหวตตัวเองก็ได้มาแต่ไหนมากูโหวตตัวเองก็ได้
โหวตตัวเอง
ใครจะคลิปใครจะคลิป
ตามคุณป้องไปแล้ว
ตามไปกันแล้ว
9.5 เลยโว้ย
โอ้
โอ้คะแนนเยอะว่ะ
โอ้เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าเลย อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
นี่ โอ้ย
มาที่แตรมาที่แตร
คุณโลไม่อยู่
คุณโลไม่อยู่ นี่ไงเว้ยคุณโลไม่อยู่เฮ้ย
ต่อไหมต่อไหม
ใครเหลือบ้าง ใครเหลือบ้าง
หมดแล้วหมดแล้ว
เหลือผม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 เหลืออยู่ผมเหลืออยู่ผมเหลืออยู่ ยังมีคนเหลือมีคนเหลือวะมากันต่อ
ไปอย่างได้ไหม
อะไรฮะ
ปลาทำยังไงครับ
ตกปลารอจนเหยื่อมันสั่นรอจนเหยื่อสั่นแล้วกดที่เบ็ด
ตกปลาต้องทำด้วยการโหวตครับผมโหวตออก
ใช่ใช่น่ะเป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะเบก
เมื่อคุณเป็นวิญญาณ
ความคิดดี
ไม่ครับผมจะไปตกปลาของผมตกปลาได้ไหม
ตกปลาไม่เป็นกลับไปหัดเดี๋ยวพาไปกลับตกปลาให้เนี่ยกลับไปหัดตกปลาซะ ตกปลาไม่เป็นกลับไปหัดตกปลาใหม่
อะไรผมโหวตตัวเองก็ได้ว่าถ้าผมจะเป็นขนาดนี้ คนใจผมฝึกตกปลาพวกคุณก็บอกผมออก
ไปหัดพาไปตกปลาไงพาไปหัดตกปลานี่ไง
ไม่น่าเปิดคนแรกเลย
เป็นตัวนะเกิดอะไรขึ้นนะนาย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ยรอด
ไปตกปลาแล้ว
Bye, have a great time.
นี่ไงไปตกปลาในท้อง
ตกปลา
เข้าท้องปลาเลยปลาตัว
เนี่ยท้องปลา
ท้องปลา
สุขสังเวย
ท้องปลา
เป็นหนึ่งเดียวกับปลาแล้ว
หนึ่งในกับปลาไปแล้ว เฮ้ยเนี่ยอยู่ที่กะ นี่เหรอวะเต้เหรอวะ มาแล้วมาแล้ว ผม3 2 1มา เอาเลย
โหวตผม
ฮะ
อ๋อโดโด้
เดี๋ยวมันไม่มีโดโด้ แต่ถ้าอยากปั่นอยากปั่นว่าตัวเองเป็นโดโด้ก็จะโหวตให้นะ
ปั่นอ่ะ
อยากปั่นว่าเป็นโดโด้ก็จะโหวตให้นะ
หมดเลยหมดเลย
เออกดไปกดไปอย่าไปคิดเยอะ
เออกดไปคิดเยอะ
คนที่ใกล้ใกล้ผมอ่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเสร็จละ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ผมอยากไปคุยกับคนในโลกวิญญาณ อยากไปคุยกับคนในโลกวิญญาณ
โอ้โห ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยมึงเล่นที่อะไรกัน
โลกวิญญาณ
ไปทำ quest ในโลกวิญญาณแล้วกันเอ้ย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 เซซุนะมึงใช่ไหมเซซุนะมึงใช่ไหม
อะไร
อ้าว
มึงแน่
เองไม่ใช่เหรอ
มึงโหวตสองอันนี่มึงอันนึงแน่
ไม่ใช่กูแล้วหนึ่ง
ๆมีความแค่กูใช่ไหมเหรอ
ผมรู้แค่นี้แหละ
เขาไม่ตกปลาอ๋อโอเคโอเคหมดแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะ หมดแล้วอ่ะเอไล เอาไงดีวะทำ quest ไปทำ quest กันเถอะหรือมีใครเหลือไหมมีใครเหลือ report อีกไหม
ไม่เหลือแล้วผมอะ
ไม่เหลือเลยเหรอ แย่
ไม่เหลืออะไรเลย
แต่สไลด์ก็
ฮะ โอเคเสร็จละ เหลือตรงไหนวะนะอ๋อผมทานเลย
เออยังมีคนมีเว้ยยังมีคนมียังมีชิโน่อยู่ เราจะเอาไงดีวะ ใครตกปลานะเมื่อกี้ ใครตกปลานะ
เมื่อกี้ผมเห็นคุณโซมินไปทำ quest อยู่อ่ะ
อะไร
ผมอยู่กับเฮส
มาเยอะเหรอได้เลย
ผมอยู่กับเฮสเอสคอมเวสด้วยกัน
ไปโค้งไปโค้ง
เมื่อกี้ใครตกปลานะ
ใครสอนผมตกปลาจริงใช่ไหม
ใครสอนตกปลานะ
อะไรอ่ะ
นายอยากเป็น
เอามีคนถามว่าตกปลายังไงวะคน
อยู่แล้วนี่ไปเลย
มีคนถามว่าตกปลายังไงวะ
เอาจริงเอาจริง
มีคนถามว่าตกปลายังไงวะ ได้เดี๋ยวเราสอนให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 ้เราสอนให้
บอกให้ตกปลาสุดไปเลย
เดี๋ยวเราสอนให้เดี๋ยวเราสอนให้
เดี๋ยวสอน
What the fuck
ปลาสีเหลืองตัวใหญ่เนี่ย
เป็นเกมตกปลาแล้วนะครับผมตุ้ม
ไปตกปลาด้วยกันนะ
คือเกมตกปลา
ตกปลา
นี่เองเกมตกปลาไปเลย
Bye have a great time
กินเหยื่อเร็ว อุ้ยเสียดายจังเป็ดขาดว่ะ
ห้ามตกปลานะคุณทำอย่างอื่นได้แต่ห้ามตกปลา สวัสดีคุณเลนผมว่าเราต้องเอาแล้วนะ ไปเลยไปเลย อ้าวโซมินสวัสดี โซมินทำ quest กับเราหน่อยในห้องเนี้ย โซมิน สวัสดีคุณเนท คุณเนทไปทำ quest หน่อย ไปทำ quest กัน
อ๋ออะไรอย่างนึงนะ ผมเห็นคนเดินเข้าไปแต่ผมไม่ได้ดูชื่อเขาอ่ะ คนโดนกูเห็นคนเดินเข้าไปในบอร์ดกูจำชื่อไม่ได้
มันเหลือเดี๋ยวใครเหลือมั้ง
มีแต่เป็ดไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ดิ
ใช่มันมีแต่เป็ดอะเห็นเดินเข้าไปตอนนั้น
มันมีแต่เป็ดกระห่านไงประเด็นอะ แต่ตอนนี้ไม่มีใครเหลือโหวตแล้วใช่ไหม
ถามก่อน ยังเหลือใครเหลือแต่
มีใครมีเตบ้าง
ไม่เหลือ
เฮ้ยเอี้ยไฟดับ
ไม่เหลือแล้วอะ
ไม่เหลือแล้วอะ
ชิบหายอะ
ไฟดับว่ะ
งั้นรีบทำ quest
บูเนสมีแต่ใช่ไหม
จะกดได้ infinity นะ
ไม่ได้กดไม่ได้ ทุกคนจุดไฟจุดไฟ คุณเบกจุดไฟจุดไฟ
จุดยังไง
ก็กดไอ้นี่อ่ะกดแล้วก็เอาไฟแช็กนะถูถู
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงอยู่ตรงไหน
นี่อ่ะนี่กูถูแล้ว
อ๋ออยู่
อ่ะนี่
อยู่นี่
จุดไปไหม จุดไปหรือยัง จุดไปแล้วเนาะ
กูอ่ะ
จุดไปแล้วเนาะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ได้ไงอ่ะสองคน
จุดไปแล้วเนาะ
โคตรรัวเลยตานี้
ทุกคนทำอย่างนี้ครับ
รัวเลย
เดี๋ยวถามหน่อย
เดี๋ยวผมเข้าน้ำแป๊บนึง
ทำไมต้องสอบมาโหวตผมทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ
โอ้
ใครตกปลา
อะมาโตเอ้ย
ใครตกปลาแล้ว
เนี่ยบอกโหวตคน
จุดไฟเป็นยัง
แม่งลงกูหมดเลย
แล้วมันกลายเป็น
ตั้งโล
ตกปลาไปแล้วเออจุดไฟไม่ดิต้องบอกว่ากูไม่เคยจุดไฟเออ
เป็นไงล่ะเป็นยังไง
ผมเริ่มก่อนนะขอบคุณครับเดี๋ยวมาเล่นด้วยใหม่
โอเคครับ
เอาคนตกปลาทำไมข้าโดนโหวตงงมาก
คนเชื่อเอาแล้วกันว่าคนปลุกระดมให้ใช้วิธีเนี้ยก็คือผม ปลุกระดมก็คือผมเป็นเป็ด
เนี่ยเกมเป็นหานเกมตกปลา
เกมเป็ดหายเกมตกปลา
อยากจะดูอะไรสนุกสนุกไหม ดูคลิปช่องพากี่โมซีเฮสกัน ฉันดูคลิปช่องนี้ไม่ได้ ฉันยังไม่ได้กด sub กดกระดิ่งเลย พระเจ้า แคเรน เธอนี่โง่จัง อย่าลืมไปกดกันล่ะ